แน่นอนเลย
ก็ตอนที่ว่าลูกค้าออกมาบอกว่าเออโดนยิงแล้ว
อยู่แค่
อยู่กลางลังอยู่เลยลังลังชุดฟังนู้นฟังบินที่นี่บินไปออกฟังนู้น ตรงนั้นบ้านใคร นั่นมีกองนะมีกองเลยนะว่าผู้ต้องหานี่อยู่ที่ไหน เอากล้องกล้องเล่นเล่นตู้มา
อ่า
พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพี่หนีออกมาได้ไง
ก็มีลูกค้ามาบอกว่าโดนยิงนะครับ แล้วก็เลยก็ แอบรถจอดแล้วก็มีเสียงปืนนัดที่สองดังดังออกมาอีกครับ
จอดรถรับ
ในรถภายในรถอะนะ
ครับผม
มีผู้โดยสารบอกเรา
ครับผม
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงก่อนครับทีแรกครับโดนยิง แล้วก็พอนัดที่สองก็โดนน้องผู้ชายครับ แล้วก็ผมเลยแอบรถแล้วก็วิ่งกัน
แล้วผู้โดยสารบนรถน่ะเป็นไงบ้างน้อง
ก็น่าบาดเจ็บสองครับ
แล้วคนอื่นนะ
มี
คนอื่นก็วิ่ง
มีกี่คนนะพี่
ทางใครทางมันใช่ไหม
มากันกี่คนทั้งหมด
เก้าคนนะครับถ้ารวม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 คนขับแล้วก็ลูกน้องด้วยก็สิบเอ็ดคน
มัน มันมีเหตุอะไรมาก่อนไหม
ไม่มีครับไม่มีแต่ลงทะเลาะไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย
เราเห็นคนร้ายไหม
ไม่ได้สังเกตนะครับพอดีครับต้องถาม
อ๋อมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะมันชุลมุนแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่คน